Star Radio Your Station Your Music สถานีวิทยุ Star Music Station ส่งสัญญาณจากชั้น สี่ อาคารไอคอนไอทีเชียงใหม่ โดย Now Media and Creation และบริษัท เอ เอนเตอร์เทนเมนต์เชียงใหม่จำกัด
โดย ยาดมแบล็คอินเฮเลอร์ ยาดมสีดำจากเปปเปอร์มินต์ฟิลด์
อย่างที่บอกว่าวันนี้เรามีนัดพูดคุยกันนะครับกับผู้กำกับและก็นักแสดงนะฮะจากภาพยนตร์เรื่อง Love เลยร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้สัญญาณมาแล้วนะครับ ไปอยู่กับพวกเขากันในช่วงของ Star Say Hi อ่ะดูสัญญาณขึ้นมาครับ สวัสดีทั้งสองท่านด้วย
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่คือผู้กำกับและก็นักแสดงนะครับจากภาพยนตร์เรื่องนี้ Love เลยร้อยเอ็ดพี่อ่านที่ถูกไหม
ถูกค่ะ
ถูกครับ
ถูกใช่ไหม
Love เลยร้อยเอ็ดถูกต้องครับ
Love เลยร้อยเอ็ดไม่ใช่ Love เลยหนึ่งศูนย์หนึ่งไม่ได้ไม่ได้เรียนแบบรักนะสามร้อยหรือรักนะสามพันไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ ไม่ครับ
<laughs> ไม่ใช่นะอ่ะก่อนอื่นทั้งสองท่านครับ แนะนำตัวแล้วก็ทักทายคุณผู้ฟังชาว Star Radio กันก่อน
ค่ะธัญญาอาสยามค่ะ
ครับผมเอ็กซ์วัชรพงศ์ปัทมะครับ
นะครับคุณ X แล้วก็คุณธัญญานะครับ วันนี้สองคนเนี่ยที่มาพูดคุยกับเราคือจะมาฝากภาพยนตร์เรื่องใหม่เรื่องนี้ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักภาพยนตร์เรื่องนี้กันก่อน เริ่มจากที่ผู้กำกับก่อนครับ เป็นไงมาไงมากำกับภาพยนตร์เรื่องนี้เราเคยกำกับเรื่องอะไรมาก่อนหรือเปล่า
ครับ ถ้าเป็นเรื่องนี้คือเรื่องแรกเลยครับ นอกนั้นก็จะเป็นหนังสั้นสมัยเรียนมหาลัยเลยครับที่กำกับครับ อันนี้คือเรื่องแรก
อ๋ออันนี้จบจบ จบที่ไหนมาจบที่ไหนมา
มอรังสิตครับมหาลัยรังสิต
อ๋อด้านสายภาพยนตร์โดยตรงเลยหรือเปล่าหรือว่าด้านไหนฮะ
ภาพยนตร์ครับ นิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์เลยครับพี่
อ๋อนิเทศศาสตร์ภาพยนตร์เลยก็คือส่วนใหญ่อ่ะก็คือเราก็จะต้องทำงานส่งอาจารย์ปกติทั่วๆไปใช่ไหม
ใช่ ส่งประกวดส่งอาจารย์เลยครับ
และนี่จะ อ่าส่งประกวดส่งอาจารย์อันนี้คือเรื่องแรกที่กำกับแบบเต็มเนื้อเต็มตัวนี่พี่พูดถูกไหม
ใช่แล้วครับถูกต้องครับแล้วก็มีมีท่านโปรดิวเซอร์มานั่งข้างๆเพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกโปรดิวเซอร์หม่ำ
เป็นไงมาไง มีมีอะไร อ๋อพี่แต่พี่หม่ำจะมาคุมอยู่
ใช่ครับใช่เพราะเป็นเรื่องแรก
เออเออเออ
ครับ
เออเรื่องแรกของเราเลย เอาอย่างนี้ความแตกต่างระหว่างการทำงานส่งอาจารย์ทำทีสิสส่งอาจารย์กับการที่ต้องทำภาพยนตร์เพื่อสร้างรายได้มันแตกต่างกันไหม
แตกต่างพี่งานส่งอาจารย์เนี่ยเราทำตามโจทย์ของอาจารย์แต่ว่า
อ่า
อาจารย์ แล้วทีมของผมคือเพื่อนๆด้วยกันเราก็จะคิดกันแบบเพื่อนๆทำครับทำสนุกทำมันแต่พอมาเป็นหนังใหญ่ครับ
อ่า อ่า อืม
หนังที่เป็น หนังสเกลที่แบบทีมงาน คับคั่งแล้วก็ล้วนล้วนที่เป็นมืออาชีพเท่านั้นครับมันก็จะเป็นมีความกดดันมากขึ้น
อืม
กดดันแบบสุดๆเลยยิ่งแบบเราเป็นผู้กำกับหน้าใหม่ที่ที่ที่ต้องมาเจอกับ กับทีมงานที่ ผ่านงานกับผู้กำกับมาหลายๆคนอย่างเงี้ยเขาก็จะเขาเขาเขาก็ต้องการแบบเขาเขาจะรู้ว่ายังไงแต่โชคดีที่ทีมทีมเนี้ย
อืมอืม
ใจดีเก่งและใจดีคอยแนะนำตลอดอะไรเงี้ยครับก็เลย
อืม
ผ่านมาได้ด้วยดี แม้จะกดดัน
อ่า
อยู่บ้าง
แม้แต่กดดัน
ครับ ใช่ครับ
เออ เห็นบอกว่าเออแล้วเรามาเจอพี่หม่ำได้ยังไงอ่ะ แล้วเรามากำกับเรื่องนี้ได้ยังไงเอาจริงๆจุดเริ่มต้นเลยอ่ะหรือว่า
อ่าผม จุดเริ่มต้นคือผม
คือ
ผมเล่นส้มผักเสี้ยนหนังของพี่หม่ำครับ
อ๋อเหรออ๋อเหรอเป็นนักแสดงมาก่อน
ครับ ใช่ครับแสดงว่าพี่ยังไม่ได้ดูใช่ไหม
ยัง
ผมดังมาจากส้มผักเสี้ยนนะ คิดเอาเองเลยเนี่ยว่าดัง
ไอ้ ไอ้
แล้วก็
อ๋อเออ
ส้มผักเสี้ยนเสร็จปุ๊บทาง M Picture เขาก็ดันอีกนะเขาช่วยดันให้สิ้นสามตอน
อ่าอ่า
ให้เล่นเป็นพระเอกเลยสิ้นสามตอนนะ
อ่าอ่าอ่า เฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอ
ปรากฏว่ารายจ่ายถล่มทลายครับสิ้นสามตอนครับ
<laughs>
แล้วก็การแสดงก็ค่อยๆ drop ลงมาเรื่อยๆ drop ลงมาเรื่อยๆจนหายไปแล้วเราก็
อ่า อืม
มาคุยกับน้าหม่ำว่าอยากทำหนังนะผมจบฟิล์มมาแล้วก็เอาไอเดียหนังมาเสนอแกจากเริ่มจากเรื่องแดงแดงพระโขนง
อืม อ่าอ่าอ่า
เอาไอเดียมาเสนอนะ
อ่า
น้าหม่ำก็อุ้ยไอ้นี่มันมีของว่ะแล้วก็ร่วมพัฒนาแดงพระโขนง สักแป๊บหนึ่งโปรเจกต์แบบเหมือนติดอะไรสักอย่างเหมือนย่านาคไม่อนุญาตให้ทำ
อ่า
ก็เลย
อ่า
พับโปรเจกต์แดงไว้ก่อนน้าหม่ำก็เลยบอกว่าเฮ้ย
อ่าอ่า
มีเรื่อง Love เลยร้อยเอ็ดสนใจไหมไอเราก็เออเราเป็นคนร้อยเอ็ดด้วย เราอยากทำหนังกับจังหวัดของเราเอง
อ่าอ่า
รับครับ
อ่า อืม
ไม่ไม่คิดอะไรเลยรับอยากทำ ก็เลยได้มาเป็น Love เลยร้อยเอ็ดเนี่ยพี่
อืม
พอพอได้กำกับจริงก็นั่นแหละ
อืม
ความกดดัน ถาโถมเลยเราคิดว่าจะเอาเท่ๆเก่งๆไง
อ่าอ่าอ่า
ไปเจอทีมงานที่เก่งๆมากูหมดเท่เลยพี่ หมอเท่เลยเรื่องแรก
จะเหนือกว่า
ครับ
กะว่าแม่งเท่ๆ art art เบ่งๆ ใหญ่ๆ นั่งเก้าอี้ดูหลังมอนิเตอร์
เบ่งไม่ได้เลย
สั่ง
หมอ หมอทั้งเรื่อง <laughs> หยอกครับหยอกครับได้ทีมงานคอยแนะนำตลอดได้น้ำหม่ำคอยประกบอันไหนผิดอันไหนถูกแกคอย
เอ่อ อืม
คอยให้คำแนะนำแล้วก็เหมือนจูนไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องแรก
เนื้อเรื่องครับผมเนื้อเรื่องเรื่องเรื่องนี้ตอนที่เห็นครั้งแรกเนื้อเรื่องประมาณไหน เรื่องนี้
ก็เป็นเรื่องของรักต่างวัยของดาบแดง ตำรวจที่ใกล้เกษียณอายุกับ รักครั้งแรกของ น้องน้องมัธยมครับคือน้องแพทครับมาพบรักกันโดยแบบผมไม่คิดอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมเราก็มีอะไรผูกพันกับคำว่าแดงเหมือนกันนะ
<laughs> เมื่อเมื่อคืนอ่ะพอ
ใช่ไหม เมื่อกี้ก็แดงพระโขนงอันนี้ก็ดาบแดง
ใช่ ใช่พอพอพอเห็นตัวละครเรียกกัน
เออ
อ้าวตัวละครเราชื่อแดงสองคนเลยตัวเอกแล้วเฮ้ย
เออนะฮะ
ครับ
ดาบแดง กับเอ่อนักเรียนมปลาย
ใช่ครับ
เรื่องราวของรักต่างรักต่างวัย
ต่างวัยเลยครับ
มันโคตรห่างเลยนะ
โคตรห่างเลยครับโคตรห่างเลย
ก็คือดาบแดงนี่มันจะเกษียณแล้วใช่ไหมเป็นตำรวจที่ใกล้เกษียณแล้วอะก็ประมาณเกือบห้าสิบกว่าๆแล้วก็
ใช่ ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่ากับโหเด็กมัธยมอันนี้มันเรียกกินเด็กเลยนะ
ก็นี่แหละผมก็โดนโดนเละเหมือนกันครับทาง ทางโซเชียล
เออเออเออ
ภาคผู้เยาว์ แต่ซึ่ง
เออ
ซึ่งเห็นในตัวอย่างอ่ะแน่ๆมองยังไงก็แบบโอ้โหทำมาได้ไงอ่ะหนังภาคผู้เยาว์ซึ่งอยากให้ไปดูในหนังครับ
อ่า
อยากให้ไปดู
อย่าอย่าดูแต่ปกอย่าเพิ่งดูแต่ปกนะ อ่าลองเข้าไปดูเนื้อหากันก่อน
เชิญชวนเชิญชวน ครับเชิญชวน
อ่า
ครับ
อ่านะครับเรื่องนี้พระเอกใครครับ
พระเอกเหรอครับ
<laughs> เออผมรู้แล้ว
ตอนแรกอาจจะเป็นผม แต่ผมแก่ไม่พอผมหล่อเกิน
นี่
<laughs> หยอกหยอกหยอกครับตอนแรกวางไว้เป็นพี่บินบรรลือฤทธิ์ครับพี่บินบรรลือฤทธิ์ก็คือเขาเป็นพระเอกรุ่นเก่าครับ
เออ
แต่ว่าด้วยภารกิจน้ำ
เฮ้ยพี่บินหล่ออยู่พี่บินหล่ออยู
ใช่ใช่
่
ก็ตอนแรกก็วางแบบคนหล่อไว้เลยพี่บิน
อ่าอ่า
แต่ว่าช่วงนั้นน่ะน้ำท่วมที่ร้อยเอ็ดพี่บินติดภารกิจต้องลงไปช่วยน้ำท่วมร้อยเอ็ด ยโสอุบล
อืม อืม
ก็เลยต้องมีการพลิกเป็นพระเอกที่หน้าตาใกล้เคียงก็คือพี่หม่ำ
หรือว่านั่งฟังพี่หมาพี่หมาบอกเอาเอากูสิเอากูสิเอากูเอากูหรือเปล่า
เขาเขาเขาไม่ยอมเล่นพี่ตอนแรกตอนแรกไม่ยอม
มั่นใจ ตอนแรกไม่เย็นพี่หรอโอ้ไม่ยอมเล่นด้วยท่านผู้บริหาร
เขาเขินเขาบอกว่าเคยเล่นเฉิมมาแล้วเขินพี่นุ่น
อ่าอ่า
แล้วมัน
อ่า
มัน มันเจอธัญญาเรื่องนี้ เขาแบบไม่เอาดีกว่าแต่ว่าเราเหลือช้อยไม่มากแล้วต้องแบบกราบน้ำหม่ำ
เออ อืม
ต้องเป็นน้ำหม่ำแล้วล่ะแกก็อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้ครับ
เออ นะครับแล้วก็พระเอกไปละคราวนี้มาถึงตัวของพระนางว่างนางเอกน้องธัญญา ทำไมถึงเป็นธัญญา
ค่ะ
ทำไมถึงเป็นธัญญาหรือธัญญามาเสนอตัวเอง
อ่ะไม่ใช่ หลังจากที่ได้พระเอกเราก็ลงพื้นที่
อ่า
cast
อืมอืมอืม
cast หานักแสดงทั่วภาคอีสานนะครับไปตามโรงเรียนไป ศูนย์กลางตามห้าง แล้วก็รวมมา
อืมอืม
cast กันจนแบบตอนนั้นสุดท้ายแล้วอะเหลือประมาณสองคนที่อยู่อยู่ในใจกับทีมงานเก็บมาให้น้าหม่ำดูก็แบบแต่น้าหม่ำแกก็แบบเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมใครไปหรือเปล่า
อ่า
เขาเหมือนแบบเห็นธัญญาในออนซอนเดย์ที่เคยเล่นเล่นหนังอีสานมาสองสามเรื่องแกก็
อืม อ่าอ่า
อ่าลองติดต่อธัญญามามาคุยมามาดูก่อนไหม
อืม
คือคนสุดท้ายเลยเหลือคนสุดท้ายที่อ่ะโอเคพอธัญญา มา cast มาดูมาแบบพูดคุยกันคลิกกัน กลายเป็นธัญญาก็เป็นคนร้อยเอ็ดด้วยพี่ทุกอย่างแล้วก็กลับไปดูหนังเก่าๆคือโอเคยังไงก็ต้องเป็นธัญญา
อืม อ่า
ครับ
อืม
ก็เลยได้คู่พระนาง ครับ
อืมก็กลายเป็นว่างานนี้คือรวมพลคนร้อยเอ็ด
เป็นน้ำหม่ำครับ
นะฮะ
ใช่ครับ
เออ
ยกเว้นน้ำหม่ำ
ธัญญาเป็นไงบ้างพูดถึงบทนี้หน่อย เล่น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 ตัวชื่ออะไรนะแพทแพตตี้อย่างนี้เหรอ
ชื่อชื่อน้องแพทค่ะ
น้องแพทเพื่อแล้วก็วัยรุ่นหน่อยต้องมีคำว่าต้องมีสองพยางค์ก็เลยเป็นแพตตี้
ได้ค่ะ
ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็
cast บทนี้
ตัวละครเรื่องนี้ก็หนูก็ชอบตั้งแต่แรกเลยค่ะ เพราะว่าก็มีความใสของของเด็กมัธยม แล้วช่วงนั้นเราก็เพิ่งผ่านวัยมัธยมมายังไม่นานด้วยค่ะ ก็
อืม
ค่อนข้างที่จะใกล้ตัวมากๆ แล้วเวลาที่เล่นก็แบบมีความธรรมชาติ มีความแบบแบ๊วๆใสๆแล้วก็สามารถแบบว่าใส่อารมณ์อะไรได้เต็มที่
อืม อืม
แล้วก็ชอบตรงอีกหนึ่งอย่างก็คือ เรื่องนี้จะเสนอในแง่มุมของความรักในรูปแบบต่างๆด้วย รูปแบบของรักต่างวัยด้วย
อืม
ของรักเอ่อ เพศเดียวกัน แล้วก็รักต่างสัญชาติ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวด้วยค่ะ คือจะได้เห็นหลายๆแง่ของของหนังของของความ สังคมยุคนี้ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้รับ แล้วก็ได้ได้ถ่ายทอดบทบาทน้องแพทออกไปค่ะ
น้องแพทนิสัยเป็นยังไง ตัวละครตัวนี้
นิสัยคือคือเป็นเป็นเป็นเด็กอะค่ะ ที่แบบว่าไม่ไม่รู้อะไรเลยว่าอะไรผิดหรืออะไรถูก คือรู้แต่ว่ารัก
อ่าอ่าอ่า
แล้วเราก็แสดงออกไปว่าเราเรารักนะ เราไม่ได้สนใจว่าจะต่างวัยหรือว่าจะพ่อแม่จะไม่ชอบหรืออะไรเงี้ย
อ่า
คือเราไม่ได้สนใจตรงนั้นเลย
อืม
คือเรารู้แค่ว่ามันเป็นความรักที่ที่บริสุทธิ์ของเราที่ให้เขาไปเงี้ยค่ะ
อืม รันนี่เอง <laughs> เป็นเด็กรั้นคนหนึ่ง <laughs> ใช่ไหม
ใช่ ก็ ค่ะ แล้วก็พ่อวัดสมรักคำสิงห์ค่ะเล่นเล่นเป็นพ่อก็จะมีซีนดราม่าค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยสำหรับพ่อสมรัก
อ่า อืม
แล้วก็ทุกคนก็จะไม่ค่อยได้เห็นพ่อสมรักในในในลุคแบบนี้แน่นอนค่ะซึ่งพ่อสมรักทำออกมาได้ดีมากๆเมื่อวานนี้ดูรอบสื่อทุกคนแบบตะลึงกันหมดเลยว่าโอ้โห
อืม อ่า
พ่อสมรักเล่นดราม่าได้ขนาดนี้เลยแล้วก็
อืม
มุมของ พี่หม่ำก็น่ารัก มากๆค่ะทุกคนก็จะได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่ไม่เคยเห็นจริงๆหนูยังแบบโอ้โหไม่เคยเห็นอ่ะมันน่ารักมากแล้วก็จะทำให้ทุกคนรู้ว่าทำไมน้องแพทถึงหลงรักดาบแดงเพราะดาบแดงเป็นแบบนี้นี่เองต้องไปดูในหนังว่าจะน่ารักขนาดไหนเขาจะมีโมเมนต์เขินโมเมนต์งอนอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันมันเป็นอะไรที่พี่หม่ำไม่หนูหนูดูอ่ะคือเขาไม่ได้แสดงเยอะแต่ว่าแค่เขาทำหน้านิ่งๆแล้วอยู่เฉยๆอ่ะเขาสามารถถ่ายทอดอารมณ์ออกมาให้ทุกคนรับรู้ได้หมดเลยแล้วซึ่งมันน่ารักมากๆ
อืมอืม อืม อืม อืมถามผู้กำกับหน่อย
ค่ะ
ครับ
พี่บาส พี่บาสมาเล่นดราม่า
ครับ
ทุกทีแกเป็นคนที่คุยไม่ค่อยจะ
ตึ๊ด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 
เออ เออแบบเออมัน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 จะขาดช่วงอ่ะ
หยอกครับพี่บาส
ยากยาก ร่วมงานพี่บาสเป็นไงบ้าง
อันดับแรกนะครับเมื่อกี้หยอกนะครับพี่บาสเดี๋ยวผมโดนต่อย ร่วมงานกับพี่บาสแก
เออผมก็หลอกนะครับผม
ร่วมงานกับพี่บาสเนี่ยคือ แกมีความเป็นมืออาชีพอยู่แล้วแล้วก็ที่เลือกพี่บาสมาเพราะว่าหนึ่งอ่ะพี่บาสเขาก็มี น้องเบสกับน้องโบ๊ทเป็น
อ่าลูกสาว
ใช่ซึ่ง ซึ่ง character คือหวงหวงลูกอยู่แล้ว ผมว่าแกแกแกต้องผ่านอารมณ์ที่แบบ หวงลูกอ่ะ ทั้งสองคนในในลักษณะไม่แบบไหนก็แบบหนึ่งนะครับ
อืม
ซึ่งพอแกถ่ายทอดจริงๆอ่ะผมว่าแกคงลิงก์เอาความรู้สึกกับแบบเหมือนแบบเวลาที่เราจะ ห่วงน้องเบสอย่างเงี้ย
อืม
เขาเขาเขาดึงตรงนั้นมาใช้กับหนังเรื่องนี้ซึ่งทำได้ดีมากเลยครับซึ่งพอพอเขาไม่ได้เล่นแบบ comedy แล้วมาเล่นดราม่าเนี่ยกลายเป็นเอาอยู่เลยครับ จะได้เห็นอีกมิติหนึ่งของพี่บาสที่แบบถ่ายทอดออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลย
อืม อืมนะครับก็เอ่อก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่งส่วนประกอบในภาพยนตร์เรื่องนี้นอกเหนือจากนั้นเมื่อกี้ได้ยินน้องธัญญาบอกว่าก็มันเป็นไม่ได้เรื่องเรื่องราวความรักแค่
ครับ
ดาบแดงกับน้องแพทเท่านั้นก็จะมีเขาเรียกว่ามุมมองหลากหลาย
ใช่ครับ
ความรักในสังคมปัจจุบันเนาะ
ของความรัก
ต้องพูดอย่างนั้น
สังคม คือสังคมของชาวอีสานก็คือ เหมือนของพวกเราเหมือนยังยังไม่แบบ เปิดกว้างในเรื่องนี้เท่าไหร่ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังแบบว่า ชายรักชาย
อืม
ยังไม่ได้ยังไม่เปิดกว้างยังบูลลี่กันอยู่หรือว่า
อืมอืมอืม
คนสาวประเภทสองคบกับต่างชาติก็ยังโดนบูลลี่กันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่า
อืม อืม
คนแก่มารักเด็กคือยังเป็นสิ่งที่ คนยังไม่ยอมรับชาวอีสานก็จะแบบ ในในในส่วนหนึ่งนะครับไม่ไม่ได้ว่าทั้งหมดนะครับยังยังยังไม่ได้เปิดกว้างหนังเรื่องนี้พยายามจะบอกว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามไม่ไม่ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า อ่า อือฮึ
ครับ
อืมช่วงท้ายครับเสน่ห์ของเรื่องนี้คิดว่าอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ผู้กำกับครับ
โอเคครับผมจบครับผมขอบคุณครับ <laughs> อยาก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 
ยอม ยอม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 ครับอยู่ที่ตัวหนังนะครับ คือ
อ่า
คือพยายามจะถ่ายทอด มุมมองของหนัง ให้ออกมาในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับในหลายๆรูปแบบครับ เสน่ห์ของหนัง
เออ
ความกล้า
อยู่ที่แบบพระเอกกับนางเอกด้วยคือมัน
ใช่
โอ้หนูหนูลองดูแล้วถอดตัวเองออกมาเป็นคนดูอะค่ะมันทำให้หนูรักในตัวละครทั้งสองคน
อ่า อือฮึอือฮึ
ที่มันมีความใสทั้งสองตัวดาบแดงก็เป็นคนซื่อๆตัวน้องแพทก็มีความใสอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมันมันเข้ากันด้วยความบริสุทธิ์ใจอะมันรักกันด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความสะอาดอะมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆ
อืม นะฮะก็มันเป็นมุมมองความรักในอีกหลากหลายรูปแบบที่อยากให้ทุกท่านได้ไปชมกันเนาะนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นี่นะครับ <laughs> แค่ teaser ก็ฮาเหลือเกินนะครับ <laughs> อันนี้ชอบทรงผมนะ <laughs> ทรงผมนี่คือทรงผมของเด็กมัธยมจริงๆอ่ะมันคือทรงเนี้ย
ครับ
เอ่อ location นิดนึงครับร้อยเอ็ดไหม
ครับ ร้อยเอ็ดครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเอ็ดเลยครับ
อ่าดังนั้นใครที่อยู่ร้อยเอ็ดก็สามารถตามรอยได้เลยหรือว่าใครอยากไปเที่ยวร้อยเอ็ดก็สามารถตามรอยภาพยนตร์เรื่องนี้ได้
ใครอยู่จังหวัดอื่นก็ตามรอยได้หมดเลยครับ
เออมันมันมีหลายๆจุดเนาะที่ที่มีความสวยงามอยู่ในจังหวัดของ
ครับ ใช่ครับ
เรานะครับใช่ไหมรวมพลคนร้อยเอ็ด
ใช่ครับ
ทั้งสองคนนะฮะช่วงท้ายครับมีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมคุณผู้ฟังบ้างนะฮะกับภาพยนตร์เรื่องนี้ทั้งสองท่าน
ครับ
ก็ฝากทุกคนเข้ามาชมภาพยนตร์กันเยอะๆค่ะ แล้วก็อย่าดูแค่ teaser แล้วก็รีบตัดสินนะคะ อยากให้เข้ามาดูหนังตัวเต็มๆ แล้วค่อยตัดสินกันได้เต็มที่เลยนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ อยากให้เข้ามาชมความน่ารักความรักที่สดใสของน้องแพทกับดักแดงนะคะ แล้วก็แนะนำให้ครอบครัวมาดูด้วยกันก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นหนังที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ แปด กันยายนนี้ค่ะ Love เลยร้อยเอ็ดค่ะ
นะครับผู้กำกับมีอะไรฝากไหมครับผู้กำกับ
ก็วันที่แปดนะครับฝากดูด้วยนะครับภาพยนตร์เรื่องแรกที่เป็นหนังใหญ่นะครับของผมแต่ว่าฉายเรื่องที่สองนะครับฝากด้วยนะครับ Love เลยร้อยเอ็ดนะครับแปดกันยายนนะครับแล้วก็ฝาก ดี เจ อโปนะครับกลับไปดูผลงานของ X นะครับส้มผักเสี้ยนนะครับ <laughs> สิ้นสามตอนนะครับ
อ่า
นาคีครับ
อ่า
ฮักยอมมาแหยมครับผม
อ่า มีอะไรอีก
แล้วก็เขาก็หายไปจากวงการหน้า
<laughs>
ด้านหน้าเลยครับผม
อ่านะครับก็ฝากทุกๆผลงานของทั้งสองคนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น part ของผู้กำกับเองหรือว่า part ของนักแสดงเองไม่ว่าน้องธัญญาเองใน
ค่ะ
part นักแสดงหรือว่า part ผลงานเพลงนะก็ฝากผลงานทั้งสองคนด้วยแต่ว่าล่าสุดนี้ก็คืออีกสองวันเนาะวันนี้วันที่หก
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับเจ็ดวันวันพรุ่งนี้วันมะรืนแล้วนะวันพฤหัสนี้นะครับก็ไปชมได้ทุกโรงภาพยนตร์วันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากครับที่มาพูดคุยกับเราที่
ขอบคุณครับพี่โอครับขอบคุณครับ
Star Radio นะครับผมนะฮะ นะครับไปดูกันเยอะๆอุดหนุนหนังไทยกันนะช่วยกันดูช่วยกันชมวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยแล้วก็เจอกันครับผมขอบคุณครับ
เจอกันครับสวัสดีครับ
ครับอ่าไปฟังเพลงกัน